สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ มื้อนี้จะมาคุยกันเรื่องสารจับใบฮะ ที่พี่น้องเฮาใส่ผสมในเวลาไปฉีดพ่น ฉีดยาฆ่าแมง ยาฆ่าหญ้า ฉีดปุ๋ย ฉีดจุลินทรีย์ ฉีดหยัง ส่วนใหญ่แล้วพี่น้องเฮาจะใส่สารจับใบใส่ลงไปนำ เพื่อให้น้ำแตกโตดี ซึมเข้าไปใบพืชได้หลาย บ่หยดตรงมงเตงเมง บ่ไหลถิ่มนะครับ ก็เอิ้นว่าสารเสริมประสิทธิภาพก็เอิ้นนะครับพี่น้อง สารจับใบนะครับพี่น้อง จริงๆ แล้วมันจะมีที่เขาผลิตขึ้นมาเฉพาะเจาะจงใส่เป็นสารจับใบโดยตรงก็มีนะครับ สารกลุ่มนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพสูงนะครับพี่น้อง บ่มีผลข้างเคียงต่อพืชนะครับ ถ้าหากใส่ถูกต้องเด้ แล้วก็บ่มีผลกับหยูกกับยากับบรรดาปุ๋ยต่างๆ ที่เราผสมไป มันจะเป็นตัวของตัวมัน มันจะบ่มาทำปฏิกิริยานะครับ แต่ว่าสารเหล่านี้มีราคาแพงพี่น้องนะครับ <coughs> ขวดเท่า 2 นิ้วนี่ 200 300 นะครับ ลำพังเกษตรกรเฮาผักดำแปลงนี่ ต้นไม้ดำสี่ซ่าห้าต้นก็สิไปซื้อขวดละ 200 300 บางเทื่อก็เกินความจำเป็นนะครับ ก็เลยว่าตามที่หลายๆ ช่องแนะนำเนี่ยละ น้ำยาล้างจานก็ใช้แทนได้สนะครับ เลยมีการนำน้ำยาล้างจานนะครับ ซึ่งหาง่าย มีอยู่ในครัว ขวดหนึ่งก็บ่กี่บาท คือนี่ก็ 25 บาทนี่นะครับพี่น้องนะครับ ใหญ่กว่าขวดอัน <coughs> น้ำยาจับใบจากบริษัทดังๆ <laughs> สามสี่ทบตัวนี่นะครับพี่น้อง แต่นะครับ เฮามาพิจารณาบัดนี้นะครับ ที่จริงใส่แทนกันได้บ่ ใส่ได้นะครับพี่น้อง แต่ต้องใส่ด้วยความเข้าใจนะครับ ถ้าหากใส่โดยรู้เท่าบ่ถึงการนะครับ ก็จะเกิดผลเสียหลายกว่าผลดีกับพืชนะครับพี่น้อง อ่ะ มาเว้าเรื่องน้ำยาล้างจานตัวนั้น ตัวที่บริษัทเขาผลิตขึ้นมา ใส่เฉพาะเจาะจงเป็นสารจับใบโดยตรงเลยนะครับพี่น้อง ตัวนั้นนะครับ จะเป็นสารจับใบที่ จะเป็นสารที่ไม่มีประจุนะครับ บวกกับบ่มี ลบกับประจุก็คือประจุไฟฟ้านั่นเองนะครับ ลบกับบ่มี บวกกับบ่มีนะครับ เมื่อไม่มีประจุนะครับพี่น้อง เมื่อผสมกับสารอื่นๆ เช่นผสมกับสารเคมี กับยาฆ่าแมง กับปุ๋ย กับจุลินทรีย์ กับหยังนะครับ จึงบ่มีผลเฮ็ดให้ยาเฮาเสื่อมหรือเปลี่ยนคุณสมบัติไป จุลินทรีย์เฮาก็บ่ตายนะครับ ก็ฉีดได้ประสิทธิภาพสูง การแตกตัวของน้ำหยังก็ดีนะครับ แต่ต้องใส่ในปริมาณที่เขากำหนดเนี่ย บ่แม่นว่าเห็นว่ามันแตกตัวดี ใส่หลายกว่านี้แฮ่งสิแตกดี บ่แม่นนะครับ นั่นคือสารจับใบที่เขาผลิตขึ้นมาเฉพาะเจาะจงใช้เป็นสารจับใบโดยตรงว่าเถาะนะครับ ใส่เป็นสารแตกตัว เอ้ย เป็นสารเปียกใบโดยตรงนะครับ แล้วไอ้เจ้าน้ำยาล้างจานมั่งละ ผงซักผ้า ยาสีฟัน สบู่ต่างๆ เนี่ย เขาผลิตขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสารจับใบบ่ บ่นะครับ เขาผลิตขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสารทำความสะอาด สารซักสารล้างนะครับ แต่ก็มีส่วนผสมของสารจับใบอยู่นำเด้บัดนี้นะครับ เป็นหยังเขาจั่งผสมลงไป เพื่อให้น้ำแตกตัวดีนะครับ เพื่อให้น้ำแตกตัวดี น้ำกระจายตัวได้ดี อันเช่น เวลาเฮาซักผ้านะครับ ถ้าซักน้ำเปล่าๆเนี่ยมันจะบ่สะอาด แต่ใส่ผงซักผ้าลงไปนำนี่นะครับ จะเฮ็ดให้น้ำซึมเข้าไปในเนื้อผ้า ซึมเข้าไปในเส้นใยของผ้าได้ดีขึ้น นำเอาไอ้สารที่เขาผสมลงไปในผงซักผ้าเนี่ย สารขจัดคราบเนี่ย ซึมเข้าไปนำ เข้าไปแทนที่สิ่งสกปรก ไปดันสิ่งสกปรกให้ออกจากเส้นใย ไอ้ซุมนี้น้ำตัวนี้จะเข้าไปแทน ไอ้สิ่งสกปรกก็จะหลุดออกมานะครับ แล้วก็จะบ่กลับคืนเข้าไปอีกเนี่ยนะครับ ถ้าเฮาเอาไปใส่เป็นน้ำยาล้างจานคือกัน เขาจะใส่สารขจัดคราบเนี่ย สารขจัดไขมันมั่งละ บางยี่ห้อก็ผสมน้ำยาฆ่าเชื้อลงไปด้วยนะครับพี่น้อง ฆ่าเชื้อโรค ฆ่าจุลินทรีย์นั่นเองนะครับ แต่ในกรณีถ้าบ่มี เฮาใส่ได้บ่ ใส่ได้ครับพี่น้องนะครับ ใส่ได้นะครับ แต่การใส่ต้องใส่ในปริมาณที่จำกัดอีหลี เช่น น้ำ 20 ลิตรเนี่ย เขาให้ใส่แค่ 10 บ่เกิน 10 ซีซี หลายปานใดล่ะ 10 ซีซี บ่ถึงฮอดช้อน <laughs> ประมาณครึ่งช้อน ประมาณ 1 ช้อนชาล่ะไปนะครับ ใส่ลงไปต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ใส่ในปริมาณที่น้อยๆ คันใส่หลายไปกว่าหั้นก็จะมีผลเสีย ใส่ดูก็บ่ได้เด้บัดเนี่ย เพราะว่าไอ้สารขจัดคราบที่เขาผสมมาในน้ำยาล้างจานมั่งละ ในผงซักผ้ามั่งละ มันจะไปขจัดไอ้นี่นะ ไอ้ไขมันที่อยู่นำใบพืชเนี่ยนะครับ ออกไปนะครับ ปกติพืชนะครับ มันจะมีแป้งบ้างละ ติดแทรกอยู่เนี่ย บางอันบางต้นก็จะมีแป้งเป็นผงขาวๆเคลือบอยู่ บางต้นก็จะเป็นไขเป็นมันๆเคลือบอยู่ เวลาเฮาหยดน้ำลงไปนี่ บ่อีหลีน้ำมันสิบ่ซึมเข้านะครับ มันจะไหลหนีเบิดนะครับพี่น้อง แต่ถ้าเฮาใส่น้ำยาล้างจานนะครับ ผสมลงไปในน้ำฉีดเข้าไปนะครับ มันจะไปล้างไขล้างแป้งตัวนี้ออกนะครับ น้ำจึงจะซึมเข้าไปได้เนาะนะครับ ถ้าหากใส่ในปริมาณหลายนะครับ เคลือบไปแล้วนี่ก็จะถูกทำลายไปนะครับ ถูกทำลายแล้วก็เฮ็ดใบไหม้บ้างละ เฮ็ดให้ใบเปราะบาง ใบความต้านทานโรคลดลง เชื้อโรคเข้าง่ายนะครับ ฉะนั้นท่านที่เอะอะฉีด เอะอะฉีดนี่ก็บ่แม่นแนวดีปานใดนะครับ แต่ใส่ได้บ่ ใส่แทนกันได้ แต่เฮาจะฉีดพ่นในกรณีที่จำเป็นจริงๆนะครับพี่น้อง อย่างเช่นพืชเฮาทางรากอาจจะบ่เพียงพอ หรือในช่วงที่เฮากระตุ้นการผลิตนะครับ อาจจะใส่ได้นะครับ <coughs> แต่ถ้าหากเป็นพืชที่เฮาบ่อยากได้บัดนี้ ตายยาหัวมันฉีดเลยนี่ก็ผสมได้เลย เช่น ผสมกับยาฆ่าหญ้านะครับ เวลาเฮาจะฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย หรือจะกำจัดวัชพืชเนี่ยนะครับ ผสมเข้าไปเลย น้อยหลายก็บ่ต้องย้านนะครับ เพราะว่าเฮาอยากให้มันตายอยู่แล้ว <coughs> แต่ถ้าเป็นผักที่เฮาใช้อยู่ใช้กินเนี่ย การใช้ น้ำยาล้างจานนี่ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับพี่น้อง แล้วก็ใส่พร่ำเพรื่อบ่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นสารจับใบเฮาก็ใส่ได้ตามปกติ แต่ว่าต้องใส่ในปริมาณที่เขากำหนดอย่างเคร่งครัดเนี่ย สารจับใบถึงแม้ว่าจะเป็นสารที่บ่มีประจุนะครับ บ่ได้ผสมสารอื่นลงไป เป็นสารจับใบล้วนๆ แต่หากใส่เกินปริมาณ ใส่ในปริมาณที่เข้มข้น ก็สามารถชะล้างไขพืชนะครับ ชะล้างแป้ง ชะล้างไขที่เป็นภูมิคุ้มกันทางธรรมชาติของพืชนี่ออกไปได้คือกันครับ ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะ ต้องใส่ให้แบบเข้าใจจริงๆ ต้องใส่ตามที่เขากำหนดจริงๆ นะครับ นั่นนี่คือเกี่ยวกับสารจับใบนะครับพี่น้องนะครับ สารจับใบนะครับ หลายท่านฉีดอยู่ทวนเอาทวนเอา 2-3 มื้อฉีด 2-3 มื้อฉีด โอ้ย น้ำยาล้างจานก็มีอยู่แล้ว สารจับใบบ่ได้คิดยากจักเม็ดเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะพืชเศรษฐกิจ พืชที่สร้างรายได้ให้กับเฮา บ่ว่าจะเป็นพวกผัก พวกผลหมากรากไม้ต่างๆ นะครับ ใส่น้ำยาล้างจานเนี่ยต้องใส่ด้วยความระมัดระวังนะครับ ถ้าหากใส่แบบรู้เท่าบ่ถึงการณ์นะครับ ผลเสียก็จะเกิดหลายกว่าผลดีนะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ <coughs> หลายท่านว่าใส่แทนกันได้ ใส่แทนกันได้จริงครับ แต่น้ำแตกตัวดีจริง สูสีครับ สารจับใบที่เขาผลิตมาเฉพาะ แต่ว่าในน้ำยาล้างจานเนี่ย ในเมื่อเขาผลิตกันมาเพื่อขจัดคราบสิ่งสกปรก เขาก็จะต้องผสมสารอื่นลงไปนำ เช่น สารขจัดคราบ สารฟอกมั่งละ น้ำยาฆ่าเชื้อมั่งละนะครับ ถ้าพี่น้องอาจจะฉีดพ่นจุลินทรีย์ ซึ่งเป็นจุลินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่จุลินทรีย์ยังมีชีวิตอยู่นี่ เฮาผสมน้ำยาล้างจานเข้าไปก็อาจจะบ่เหมาะ อาจจะไปยับยั้งการทำงานของจุลินทรีย์ได้นะครับพี่น้อง ฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ต้องระมัดระวัง ถ้าเป็นไปได้นะครับ กลั้นใจซื้อน้ำยา สารจับใบที่เป็นของแท้ ของที่ใช้เฉพาะจับใบมาสักจักขวดหนึ่ง เพราะว่ามันบ่ได้ใส่ในปริมาณหลายอยู่แล้ว มันก็ใส่แค่ 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับ ก็จะเกิดประโยชน์กว่าเฮาจะเอาน้ำยาล้างจานไปใส่ ซึ่งเสี่ยงนะครับ บางเทื่อใส่บ่ถูกต้องสิเนาะ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับน้ำยาล้างจานใช้แทนสารจับใบได้ไหม ก็ใช้ได้นะครับพี่น้อง แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเขาผลิตขึ้นมาเพื่อซักเพื่อล้างกำจัดสิ่งสกปรกนะครับ บ่แม่นผลิตขึ้นมาเพื่อใช้เป็นสารจับใบ ถึงแม้จะมีส่วนผสมของสารจับใบก็ตามนะครับ แต่มันผสมอันอื่นมานำ ฉะนั้นต้องระมัดระวังแน่เนาะ มันบ่คือสารจับใบ ถ้าสารจับใบเขาก็ใส่แต่สารจับใบมานะครับ บ่มีน้ำยา บ่มีสารขจัดคราบ บ่มีอิหยังนะครับ วัตถุประสงค์ของการผลิตมันต่างกัน แต่เฮาก็เอามาใส่แทนกันเนาะนะครับ เอา คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงแค่นี้ซะก่อนนะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ <coughs> ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ ไอ้นี่ก็เห็นหลายท่านถามเข้ามาเนาะนะครับ บ่ได้ถามเข้ามาทางช่องนะครับ พี่น้อง พ้อหน้ากันเขาเพิ่นก็ถาม ใส่ซันไลต์ผสมกับอันปุ๋ยน้ำฉีดได้อยู่บ่เฮือซั่นนะครับ ก็ได้แนะนำไปแล้วนะครับ พี่น้อง ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นคลิปบอกพี่บอกน้องเฮานำนะครับ เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ